ใช่แล้วครับผมมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่นะครับกับการเลิกราเช่นกันครับนั่นคือคู่ของคุณอ่ำอมรินทร์นะครับแล้วก็คุณจอยครับก็หลายคนนะก็อยากจะรู้ว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยเขาจะออกมาพูดยังไงล่าสุดนะครับตอนนี้เนี่ยคุณอ่ำได้ออกมาเปิดใจกับเราแล้วครับ ยอมเปิดใจเป็นครั้งแรกครับตั้งแต่กลายเป็นกระแส Talk of the Town นะครับมาร่วมสัปดาห์หลังจากอ่ำอมรินทร์ยอมรับว่าได้เลิกราหย่าขาดกับจอยอัจฉริยาตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคมปิดตำนานรักครอบครัวอบอุ่น 12 ปีแม้ยังจะบอกรายละเอียดแบบเจาะลึกไม่ได้นะครับว่าเลิกกันเพราะสาเหตุอะไรแต่เจ้าตัวนะครับก็ยืนยันว่าสถานะที่เป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยแฮปปี้ดีกว่าตอนอยู่ด้วยกันซะอีกซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีคนทักว่าชีวิตครอบครัวเนี่ยไม่จากเป็นก็ต้องจากตายแล้วก็มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นทำให้ทั้งคู่นะครับต้องจบสถานะสามีภรรยากันในที่สุดและก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีเรื่องของมือที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระแสที่พยายามขุดคุยนะครับถึงอดีตภรรยาว่ามีข่าวกับผู้ชายคนอื่นตั้งแต่เดือนมีนาคมครับ
โอ้ย มีนาเมษาพฤษภาสุดท้ายแล้ว ไม่ใช่เรื่องอะไรมือที่สามนะครับมันเป็นเรื่องส่วนตัวของผมเองนะครับผมที่ผิดพลาดไปผมยอมรับในความเป็นหัวหน้าครอบครัวครับยังไงเราต้องออกมารับผิดชอบ คนที่จะไปหรือว่าจะมีอย่างที่คุณว่า มันก็ต้องมาจากเหตุของผมนะครับไม่งั้นอยู่ดีๆเขาไม่ ได้ไปอย่างนั้นไม่ได้เกิดเรื่องราวอะไรอย่างนั้นหรอกครับมันเกิดที่ผมแต่เดี๋ยวเรื่องยังไงเดี๋ยวผมชี้แจงให้ฟังแล้วกันนะครับผมไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วก็เรื่องมันผ่านไปแล้วก็อยากให้สบายใจอย่าเอาเรื่องผมมาคิดให้มันทุกข์ใจเลยครับเรื่องบ้านเมืองเลยมันทำมาหากินอะไรกันยังดีกว่านะฮะมันเลยความข้ามคำว่าเสียใจไปแล้วครับผมตอนนี้มันก็สบายใจนะครับสบายใจแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสได้มีความรู้สึกดีๆอย่างนี้ไม่เคยมีความรู้สึกดีๆอย่างนี้กันเลย ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาเลยตั้งแต่เกิดนะฮะจริงๆนะครับว่าสบายใจจริงๆครับผม
เรียกว่าเป็นเพื่อนกันแล้ว
อ๋อไม่เพื่อนครับก็ยังเป็นหน้าที่ผมเป็นพ่อของแอลลี่คุณจอยเป็นแม่ของแอลลี่เราเป็นคนรักกันอยู่ครับคุณจอยก็มีสิทธิ์มีโอกาส ทุกอย่างในความเป็นตัวของคุณจอยที่อยากจะทำอะไรที่ไหนแบบไหน เป็นอิสระกันนะครับผมเองก็มีความเป็นอิสระมากขึ้นในการทำงาน
จอยโทรมาปรึกษาเครียดกับข่าว
ก็เครียดกับข่าวเรื่องของกระแสที่ว่ากล่าวกันนะฮะว่ากล่าวคุณจอยไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็ว่ากล่าวลูกบางทีผมโพสต์ข้อความอะไรไปเขาตีความกันผิดหมดเลยผม ความหมายมันหลากหลายแล้วแต่คนคิดนะฮะมันไม่ใช่ตัวเราที่เราเข้าใจอยู่คนเดียวอันนี้ผมก็เป็นคนผิดด้วยแหละที่ไม่เคลียร์เรื่องของการที่เขียนนั้นอะไรอะไรไปลงไปแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรครับผมพวกคุณคิดไปเองแล้วก็คุณทำความเดือดร้อนก่อกรรมให้กับคนอื่นได้มีทุกข์อันนี้เดี๋ยวกรรมก็ต้องตามคุณไปในคนที่ไม่รู้อะไรก็ แล้วก็สนุกกันนะบ้านมันแตกเลยเว้ยฮะแล้วสักพักไปหัวเตียงเลยฮะ ยังไงก็ฝากขอความเห็นใจกันหน่อยนะครับเรื่องมันไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะครับมันคงไม่ทราบหรอกว่ามันเจ็บปวดสาหัสกันขนาดไหนสำหรับครอบครัวของเราแต่ครอบครัวของเราผ่านมาแล้วก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้เป็นอย่างใจ นี่คุณจะกล่าวหาว่าผมไปทำอะไรมาเปล่าเครียดเหรอฮะหรือว่าติดยาฮะเครียดแล้วก็ติดยากินเหล้าอย่างเงี้ยเหรอ กินบ้างเดี๋ยวนี้ไม่กินแล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ดื่มแล้วครับก็ตั้งใจแล้วก็บอกกับตัวเองว่าเดี๋ยวขอใสๆทำงานหน่อยดีกว่าคือผมจะไปอยู่บุรีรัมย์ ไปอยู่บุรีรัมย์ที่นั่นจะมีสนามแข่งรถที่นั่นจะมีธุรกิจอะไรที่ผมอยากจะไปทำ แล้วก็อยากจะที่ขายเนี่ยบางคนก็มาว่าบอกว่าเอ้ยเหลือไว้ให้ลูกนอนอยู่บ้างไม่ผมจะมาซื้อคอนโดตรงนี้ใกล้ๆบ้านเขาอะไรเงี้ยเช้าผมจะได้ขับไปส่งเขาได้คือคนไม่รู้ ก็ รถมันก็โอ้โหแรงเครื่องละ 6,300 น้ำมันก็ไม่ไหว ตอนนี้เหลือม้าม <laughs> เหลือม้ามยังไม่ขายนะฮะยังเหลือชีวิตอยู่ฮะยังไม่ขายชีวิตไปฮะแล้วก็อะไรที่มันลดภาระอะไรตัวเองไปได้ก็จะลดไปอะไรเงี้ยครับผม
นะคะก็เอาเป็นว่าเคารพในการตัดสินใจของเรื่องส่วนตัวด้วย
อืม ใช่ผมว่าเขาคงคุยกันมาแล้วนะว่าเขาจะตกลงกันยังไงนะครับมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนแล้วก็ครอบครัวเขายังไงแล้วก็เอาใจช่วยแล้วกัน
ใช่ค่ะ